คนเรามันจะมี เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ
หนึ่งสองโป๊ะเฮ้ยอันนี้ของดีไม่ใช่หรอเดิมเลย มาลายเซ็นโป๊ะโฮโลแกรม
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยหลิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ
หลินใส่เสื้อสีชมพูลายจอมมารบูต้องมีอะไรแน่นๆเลย
ดราก้อนบอลยังไงคะปิดไปแข่งได้มา ได้ของมาที่งานนะ
อ่ะ
แล้วเราก็ไปเปิด เปิดมาก็ได้ตามนี้เลยนี่
อันนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนแกะกล่องอ่ะเป็นยังไงไปดูใน TikTok นะมี TikTok เราแกะไว้อยู่ว่ามันได้อะไรในกล่องนะโอ้โห
นะ อันนี้คือหลินได้มาแบบน้ำพักน้ำแรงตัวเอง
จะบอกเลยว่าอันเนี้ยธรรมดามากน้องหลิน
ธรรมดายังไง
ของพี่โบอ่ะกล่องที่จองไว้เป็นกล่องเซตนะครับของดราก้อนบอลชุดหนึ่งนะครับข้างในกล่องเนี่ยสามารถลุ้นลายเซ็นน้าต่อยและลุ้น เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งด้วยและมีพร้อมลายเซ็นน้าต่อยซึ่งกูสั่งมาเนี่ยทั้งหมดอย่างละมีแบบ A กับแบบ B อย่างละห้ากล่องรวมกันเป็นสิบกล่อง
ของหลินก็ เอส เอส อาร์ ไงลายเซ็นเดี๋ยวเข้าไปขอหน้างานก็ได้เดี๋ยวก็เจอ
เนี่ยเราเอาขึ้นมาดูทีมงานดู ทีมงานนี่คุณภาพนะครับ
ทีมงาน กล้ามขึ้น
จริงอ่ะเขาส่งกันมาตั้งแต่เดือนสามแล้ววันที่แปดเดือนสามอ่า
ชุดนี้คือชุดของหลินคือชุดใหม่เลยนะจ๊ะบอกเลย
ใช่ก็คือให้รอ pre-order พี่ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเอามารวมกันแล้วกัน
ไหนลองแกะดูซิว่ามันแตกต่างกันยังไง
อ่าได้เลยมาหาพี่โบกินแล้วนะครับตั้งแต่มีนานะครับคนเรามันจะมี เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ
เขาหาแบบลายเซ็นนะต่อยว่าเฮ้ยอยู่ไหนหาไม่เจอกันเพราะว่าอยู่ในลังนี้ใช่แล้วมันต้องอยู่ในลังนี
อันนี้ หยุดก่อนอันนี้อันนี้ตังพี่โบนะซื้อไม่ใช่บริษัทเขาสปอนเซอร์นะ
้ อันนี้ก็เนี่ยน้ำพักน้ำแดงหลินเนี่ย
อ่ะ อันนี้นะพันแรงหลินนะอันนี้เงินพี่โบนะอ่ะหลินรับไปหนึ่ง
อุ้ยมันสีเหลืองอ่าอุ้ยอันนี้โหทุกคนคงแบบเริ่มทยอยกันได้กันหมดแล้วแหละ
เขาได้กันตั้งนานแล้วล่ะฉันนะเพิ่งมารีวิว
เก้าสิบโอ้ทั้งหูมีทั้งหมดนี่เลยไปปิดหน้าพี่โบคือของพี่โบ เท่ากับว่าพี่โบสั่งมาสองถูกปะสองชุด
อ๋อ ใช่
สองชุดเท่ากับสิบกล่องนะของหลินมีชุดหนึ่งอ่ะเปิดของเก่าก่อนดีกว่า
มาเปิดของเก่ากันเราจะเริ่มจาก A ก่อนแล้วกันนะหลิน
โอเดนย่านะคะสมุดสะสมการ์ดนะลองเปิดข้างในดูอันนี้ครบรอบสามสิบปีอันนี้เป็นรสชาติดั้งเดิมเฮ้ย
เฮ้ย
มามาเป็นเซตอย่างนี้เลยหรอมาแล้วก็มีการ์ดที่แบบมันติดมาด้วยนะหนึ่ง
อ่า
การ์ดเขาให้มากี่ซองนี่สองซองรู้สึกซองนี้มันแน่นๆว่ะอย่างที่สองอันนี้ก็คือจะเป็น
สองซอง
thank you box นะคะแล้วก็มีขอบคุณจากหัวใจของทางโอเดนย่าอ่ะแล้วก็จะมีปฏิทินปีสองพันยี่สิบสองซึ่งเดือนนี้เดือนอะไรแล้ว
เป็นหกแล้ว
เดือนหกนะจะครึ่งปีแล้ว อ่าอันนี้มีบอกแบบแถมฟรีการ์ดดราก้อนบอลนะคะ Z นะก็มีบอกลายต่างๆที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะ
อือหือ
โอเคและอย่างสุดท้ายก็คือคือคือสมุดสะสมการ์ดนะคะ ไหนดูซิว่าหน้าตาเป็นไงเพราะมันเป็นปกแข็งเป็นปกแข็ง เปิดออกมาโป๊ะอ๋อ
อ๋อ เอาไปใส่การ์ด
อ่ะก็จะมีประมาณนี้
หลินค้าตื่นเต้นจังเลยอันนี้เป็นอะไร
อันนี้ thank you ก็คืออาจจะได้แบบ special card เนาะ ไม่ใช่อาจจะได้เราอาจจะได้เลยก็ได้นะ เฮ้ย ไม่ใช่การ์ด ของ special อ๋ออันนี้คือแบบเป็น magnet
อันนี้น่าจะเป็นยางลบลีลาคุมะ
เฮ้ยนี่โปเกมอนนี่
นี่นี่ไงเป็นยางลบลีลาคุมะ
อ๋อพี่โบคือเมื่อก่อนอะโอเดนย่าเขาไม่ได้ทำแค่เฉพาะดราก้อนบอลอย่างเดียวไงเขาจะทำพวกโปเกมอนหรือว่าแบบเป็นคิตตี้หรือไม่ลีลาคุมะเนี่ยคือเขาก็ทำมาหมดแล้วนะคะเขาก็เลยแบบนี่อุ๊ยอันนี้เป็นยางลบนะเนี่ยเอาจริงๆแล้ว
อืม
นี่คืออะไรอ๋อปากกาปากกานี่ เนี่ยเมื่อก่อนเขาก็จะมีให้อย่างเงี้ยขนมเขาก็จะมีแถมพวกนี้ยังคิดว่าโปรเจกต์หน้าเขาอาจจะมีแหละเออก็ต้องดูกันไปนะก็ติดตามทางโอเดนย่าด้วยพวกคุณจงคุณแจมาหมด
สองซองนี้เดี๋ยวเราเปิดทีเดียวเลยพร้อมกันซองก่อน
อืมอ่ะงั้นอันนี้หลิน อันนี้อันนี้คือเหมือนเดิมแล้วแต่สิ่งที่คนอยากรู้น่าจะเป็นของ special ที่ขอบคุณเนี่ยแหละ ว่าเขาให้มาซ้ำกันป่ะอ่ะซองที่สองพี่โบดูว่ามันจะซ้ำกันเปล่าที่กล่องที่สองมาคือเขาก็ให้เซตมาคล้ายๆกันเหมือนเดิมนะคะตอนนี้คืออันนี้ไม่ต้องเปิดแล้วเดี๋ยวรอแบบฉีกการ์ดทีเดียวมาลุ้นทีเดียวเลยแล้วกัน
อ่าฉีกการ์ดทีเดียว หลินครับเมื่อกี้หลินเราแกะเซต
ฮะ
A กันหมดลืม
มีเซต B อยู่
เซต B มีอะไรแตกต่างบ้าง
ชึบ นี่อ่ะมี ขนมเหมือนเดิมการ์ดสองห่อ สองซอง นะปฏิทินเหมือนกันปะ
เหมือนกัน
นี่ปฏิทินเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวที่ให้
เหมือนกัน
เหมือนกันอ่ะ
แต่ต่างกัน
ก็คือตัวสมุดสะสมการ์ดอันนี้คือ A ถูกไหม
อ่า
A ก็คือจะเป็นแบบตามหน้ากล่องเลยส่วน B ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นเหมือนแบบ แผงวางขายอยู่ข้างหลังเนี้ย
อ่า
เออแล้วมีน้องโอเดนย่าอยู่เต็มไปหมดนี้มีด้านหลังด้วย นั่นแหละคือความแตกต่างกันก็ลองดูว่าใครจะเลือกเซต A เซต B
เดี๋ยวให้น้องหลินเปิดทีละซองกันนะครับ
อ่ะได้มาลุ้นๆกันทุกคนเห็นแล้วโป๊ะ
โอ้
โฮโลแกรมเฮ้ยอันนี้ของดีไม่ใช่หรอพี่โบ้ทำไมมึงไม่ตื่นเต้นนะ
ก็ดีแต่ยังไม่ได้ เอส เอส อาร์
<laughs> หนึ่งสองโป๊ะอือหือเฮ้ยทำไมมันมีแต่โฮโลแกรมหมดเลยเหรอพี่โบ้
อ๋อ เดี๋ยวงั้นเราต้องเอาซองหนาบ้างละอันนี้ซองหนา
นี่ซองหนาเอาด้านหลังมันจะได้แบบ ลุ้นๆอ๋อ ซองหนาคือมีให้หลายใบอุ้ยนี่มันเลเซอร์นี่แต่ละตัว
หน่วยลบกี่นิวดิ
เออหน่วยเนี่ยหน่วยเดียวกันหมดเลย
เอ้ยเจ๋งว่ะ
อุ้ยหุย หน่วยเดียวกันหมดเลยเอ้ยแต่ว่าซองหนาเขามีให้แบบนี้ด้วยนะ
อ๋อ
มีแบบนี้ด้วย คือมันจะมีซองหนาก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้องต้องหนาอีกทีดิอ่า
หนาหนาอีกรอบนึงมาไม่ไม่ชัวร์
พี่ว่าต้องสลับหนาบางหนาบางละ
อุ้ยหูอุ้ยเลยอะตกตกใจ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรนะโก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 คู
ยำฉา
เออ
อ่าคุริลิน
กุลิลิน
ผู้เฒ่าเต่า
ผู้เท่าเต่าเออ
อ่า เหรียญแล้ว
โกฮังเนี่ยโกฮัง
อ่าเหรียญเปิด
อันไหนอันไหนแรกกว่าพี่โบหรือไม่เข้าใจ
อันนี้แรงกว่าใบเดียวแรงกว่าตรงนี้แพงกว่าไอ้ทรงทรงที่
เนี่ย โฮโลแกรมมานะที่เป็นกระจก
โฮโลแกรมใช่กระจกเนี้ยแพงกว่า
โป๊ะมาเลยสิครับโอ้โห
เหมือนกันเลยป่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนรอบที่แล้วเลยมาต่อ
เหมือนกัน
พี่โบซองเดียวเลยนะ
ลองเดียวเลย
โฮโลแกรมว่ะ ปึ๊บปึ๊บอืม
อือหือ
ลิ ชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้ว่ะแป๊บนึงดูลืมเลย
มันอ่านอยู่อะกูอ่านไม่ออกคำเหรอลิ อะไรคำคำอันนี้อันนี้หลินน่าจะแรสุดแล้ว โฮโลแกรมอันนี้เพราะมันเป็นขอบทอง
รีคุม
อ่ารีคุมอะไรก็ได้ที่พลังโจมตีเยอะๆโป๊ะมาสิโอ้โห
โอ้โหเป็นเซตเลย
เหมือนเดิมอันนี้ยังไม่ใช่อันนี้โกคูแบบเลเซอร์ อืมไป อืมยังไม่มา
พี่โบขอเปิดเองได้ไหม
มาเลยเปิดเองเลยมา
ฮะ
This, this is, is not okay. This needs to stop now.
โกคู
เหมือนเหมือนเดิม ลายอื่นบ้างอะเหมือนเดิมเลย
ฮ่า
เอาเอาไปเดี๋ยวมาเปิดดูดิมาลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็นเออเออเออ เอ้ยเปิดมาเป็นโป๊ะโอ้โหเอ้ยอันนี้อันนี้เรทดี
อือหือ
อันนี้เป็นโฮโลแกรมกินอยู่ มันรู้สิปะปะ
ฮึบ อือหือเออไอ
เอ้ยอยู่
โอ้โห
ไม่มีความแตกต่างเลย
ไม่
เนี่ยโฮโลแกรมหมดเลยเนี่ย
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยเหรนสรุปเราซื้อมามาเยอะแยะวะ
โป๊ะโฮโลแกรม เล่นเขี่ยการ์ดดีกว่า
อย่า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  ใบนั้นอย่าอย่าอย่า โอ้โหไม่ช่วยอะไรเลย หมดละเดี๋ยวจะเป็นความสนุกของหลินละ
ของลินเนี่ยต้องดีกว่าพี่โบแน่ๆอาจจะเป็นระเบ้เปิดมาเป็น
กลัวไม่ใช่ ตอนไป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 
เฮ้ยพี่โบมันโฮโลแกรมเป็นกระจกอะ
อ่าเดี๋ยวพี่โบคัดแยกให้ว่ามันมีพิเศษอะไรยังไงเดี๋ยวเราแคทคัดแยกดูอ่าเพื่อเป็นการไม่งงว่าชุดนี้มันแจกกันยังไงไอใบพวกเนี้ยเขาเรียกกระจกกระจก กระจกหกด้านแตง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  นี่ใช่ทีมงานก็เล่นเนี่ย ไม่เล่นกับพี่เลยหรือไม่ทันโอเค
กูกูชอบมากเลยความที่แบบเล่นเองตบเอง
เออช่างแม่งแล้วไม่มีคนเล่นอ่ะต่อมาอันนี้จะเป็นกระจกที่แบบกระจกแตกเหมือนกระจกแตกอ่ะ
ลิน จริงๆเรียกโฮโลแกรมก็ได้นะแบบ
ก็โฮโลแกรมกันหมดนี่แหละ
อันนี้ก็เลยเลเซอร์เออ
มันก็โฮโลแกรมหมดอ่ะ
เอออันนี้ก็โฮโลแกรม
เออช่างแม่งอันนี้คือเป็นกับกระจกแตก
อันนี้แตกน้อยอันนี้แตกเยอะ
เออเอาง่ายๆแล้วกันอย่างนั้นอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นใบแลแล้วกันนะใบแลก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เป็นลายที่เราได้
อืม อ่า
อ่านะก็ประมาณนี้นะของพี่ก็ไม่มีนะมากมายเอาของหลินดีกว่ามา
ของโง่ไม่น่าสนใจเลยมามาดูของหลินกันดีกว่าทุกคนอันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะก็จะเป็นเทพเจ้ามังกรแบบอยู่ข้างหน้าปกอย่างนี้เลยนะครบรอบสามสิบปี
อันนี้ กล่องอะไรครับตอนนี้กล่องอะไรกล่อง A
นี่กล่อง A เลย
อืม
เรียงเลยกล่อง A มาดูซิว่ากล่อง A เฮ้ย เอ๊ะอะไรอะไร เขาให้แผ่นใหญ่มาด้วยว่ะ
มันขิงอะ
ไหนดูซิมีอะไรอีกอ้าวรอบนี้ให้มาซองหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็ให้เป็นโปสเตอร์มาด้วย นี
อืม่
หน่วยรบกินิว
โดดโดดโดดไปหน่วยลบกินเดียวใจเย็นใจเย็นชาวไซย่า
ไม่ใช่ พูดผิดพูดผิด ชาวไซยา
เดี๋ยวมึงจะหน่วยลบกินเดียวทุกเรื่องไม่ได้หรือ
ชาชาวไซยา
หนอมมา
ให้มาซองหนึ่งแล้วก็มีสมุดสะสมนะฮะ อ่าของตัวเซต A ก็เหมือนกันเปิดมาปุ๊บก็ใส่การ์ดได้ <laughs> เรามีเรามีหลายเล่มแล้วนะอ่ะมาต่อไปเซต B
นะมีอะไรตื่นเต้นบ้างอะเซตบี
โป๊ะเปิดมาเลยไหม
อืม รูปคุณคุณไหมหลินรู้ป่ะตัวม่วงนี่ใคร
ไอฟิเซอร์ไง
อ๋อโอ้โหรู้รู้ยังรู้ยังรู้จักเออยังดีมันรู้จักอยู่ คนนี้คือใครคนนี้ใคร
ก็นั่นแหละโก
ใคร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 
ก็หัวฟูฟูอ่ะพี่โบก็น่าจะรู้ไง
คนนี้ชื่ออะไรบอกชื่อมามันมีชื่อ
มีแม่งไหลยังชื่อโกคูโกฮังเบจิต้า
อ่ะแล้วนี่ใคร
มันต้องมีสักคนเบจิต้า
เออ
กูรู้แล้วกูต้อง ไปไป number อะไรเนี่ยสิบแปดสิบอะไรเนี่ยเอาไปนี้โปสเตอร์ก็ไม่เหมือนกัน
อ่านี่ละลินอันนี้ใคร
กู
อันนี้ใครลินมาพูดเลย
คน
มึงอ่ะหมดนี่ใครหมดนี่ใครนี่ใคร
เนี่ยหน่วยรบกินิว
อ่าแล้ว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 อันเนี้ยสองคนนี้เป็นหน่วยนกกินิวป่ะ
ไม่ใช่เพราะมันไม่มีตา ไอ้แซ่บไอ้อย่าเฮ้ยลายโคตรเท่เลยสมุดอันนี้
<laughs>
ถ้ามีแผ่นใหญ่แบบขอบท้องนี่น่าตื่นเต้นนะ อุ้ยอุ้ย
อันนี้ใครอันนี้ใครเขียวๆนะ มันนกกินิว
เซลเซล
นกกินิว
ก็ต้องบอกก่อนนะหลินไม่ได้ดูดราก้อนบอลนะ
อันนี้ไงหัวฟูฟูเหมือนกันคนนี้ใครสามคนเนี้ย
ยากและอันนี้
อันนี้ใคร
โกคู
อันนี้ใคร โกคูแล้วโกคู
ชื่ออะไรนะลื
โกคูล่างหนึ่งโกคูล่างสองโกคูล่างสาม
ไม่ใช่ดิมันอยู่คนละหน่วยกันอุ้ยนี่โปสเตอร์ดีว่ะเซลเซล
โอ้ยโปสเตอร์สวย
number อ่า number สิบแปดอันนี้
เบอร์อะไร
เบอร์อะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ว่าเนี่ยหัวทองหมดเลยแล้วพอมาหัวอย่างนี้แบบคนไม่ได้แบบไม่ได้ดูแบบก็จะมานั่งแบบคิดแหละ
อันนี้ใครนี่ใครนี่ใครนี่ใคร
นี่ไงจอมันบูแบบแบบร่างร่างหลายหลายหลายร่างอ่ะ
แล้วสองคนนี้ใคร
นี่ คล้ายๆโกคูอันนี้ก็โกคูผมยาวอ่ะพอใจยัง
<laughs> อ่านี่ดู
นี่อ่ะหลินชอบตัวนี้มากเลยอ่ะมันสีชมพูเหมือนที่หลินใส่เลย
มาไปต่อกองสุดท้ายมา
เอาสุดท้าย E หวังว่าเราจะได้ของแรๆอุ้ยน่ารัก เฮ้ยเทพเจ้ามังกรอันนี้เราได้ไปแล้ว
ใบนี้ใส่กรอบดีกว่าเท่ดี
โอ้ยเทพเจ้ามังกรว่ะโคตรสวย
อืมใบนี้ใบนี้อาจจะใส่กรอบนะครับ
อันนี้แบบ อาร์ แซด อี เหรอ
อืม
เออจะเป็นเซตของเทพเจ้ามังกรหมดเลยอ่ะเฮ้ยสวยอ่ะ
อันนี้อาจจะเป็นเซตที่เก็บไว้นะครับใส่ สวยดีสวยดี
มา อันนี้เหลือไฮไลท์และเปิดใบเล็กๆว่าเราจะได้อะไรบ้างเลยป่ะ
ไปเลย
สอง พึบพึบพึบโอ้โหมาอย่างนี้ด้วยวะ เปิดอย่างนี้เลยเอาละ
อ่าเปิดแบะแบะแบะ
คุย
อืม
เฮ้ยโอ้โห แป๊บนึงนะอย่าซ้ำเลยสาธุหนึ่งสอง หุยไม่ซ้ำว่ะ <laughs> หลุดมือ
อ๋อ
มีสีเงินกับสีทองว่ะ เจ๋งป่ะ เงียบไหมอะ บล็อกหลินเจ๋งไหม
เจ๋งแต่มันไม่ได้การันตี เอส เอส อาร์ นี่
เปิดมาเลยนะ
ไปเลย สวยแต่มันจะแบ่งเป็นเงินกับทองนะครับรุ่นนี้อ่ะอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะสวยแต่เหมือนกับถ้าใครซื้อชุดอย่างกับชุดก็คือจบนะ
อือหื อ
โหใบนี้สวยกว่า
โอ้โห ไปสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ก็ดึง ดึงสุดท้ายละมันมีแค่ห้าเซต
อุ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำเลย
ก็มันซัดมันบอกแล้ว A B C D E
อันนี้แบบไม่เจ็บนะเอาจริง โอ้โห
เออสวย
โอ้โห
แบ่งทองแบ่งเงินชัดเจนครับ อันนี้แนะนำนะครับซื้ออย่างเซตดีแล้วครับไม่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 อะไรมากนะครับ
อันนี้ไม่เจ็บมาก
มา เฮ้ยสวยนะหลินอันนี้
number สิบแปด สวย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบมูลค่ามันไปไกลไหมหรือว่ายังไง
อืม ก็ถ้าเป็นอันนี้ก็น่าจะเก็บไว้นะครับว่าเป็นเป็นเซต complete ของเขาเอง
สวยงามมาก
นะครับก็อย่างแรกนะครับก็ต้องหลินต้องขอบคุณใครครับอันนี้
ขอบคุณคุณแซมจากโอเดนย่า
อ่า
ที่ส่งกล่องมาให้เรานะแล้วก็ ส่งให้หลินไปร่วมกิจกรรมดีๆอย่างเช่นเขี่ยการ์ดนะหลินรู้สึกสนุกมากๆเลยเอาจริงๆที่ไปมา
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้เนาะโอเคตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันตอนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย